สวัสดีครับถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับที่ดิน ที่ดินของเรานะครับ เพียงแค่สองไร่นะครับ ติดถนนดำนะครับ ลักษณะแบบนี้เลย วัดโรงเรียนประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับ ปากทาง ข้องแปลงที่ดินนะครับ ก็ชุมชนใหญ่นะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อยู่ในเขต ชุมชนใหญ่นะครับ หลุดหมู่บ้านนะครับสามสี่ร้อยหลังคาเรือน นะครับ น้ำไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงนะครับ ที่ดินลักษณะของแปลงที่ดิน ก็เป็นพื้นที่นะครับ พื้นที่น้ำไม่เคยท่วมนะครับ ลักษณะของแปลงที่ดินนะครับ ก็ขุดบ่อนะครับ ขุดบ่อไว้หนึ่งโลกนะครับ ประมาณหนึ่งงานนะครับ เนี่ย น้ำแห้งนะครับ น้ำแห้งนะครับ ต้องวิดใส่ นะครับ ก็ได้ปลูกนะครับต้นไม้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่ได้มาดูแล ก็เลยจะต้องตามการเสนอค่ายนะครับ ซ่องไร่เพียงราคาแค่เจ็ดแสนบาทนะครับ ที่แปลงนี้นะครับ ได้ขุดบ่อถมที่นะครับ โครงสร้างนี่ให้หมดเลยนะครับ โครงสร้างล้อมรั้วนะครับ ห้องน้ำนะครับ ประมาณเกือบหนึ่งแสนบาทนะครับ อันนี้ลง ทำจอดรถได้สบายเลยนะครับ ติดกับถนนดำนะฮะ จากที่ดินแปลงนี้นะครับ ไป อำเภอดอนเจดีย์เพียงแค่สิบหกกิโลนะครับ เพียงแค่สิบหกกิโล ไปตัวสุพรรณแค่ห้าสิบกิโลนะครับ อยู่ในงบของท่านนะฮะ เชิญเลยนะครับ อยู่ในบรรยากาศ เงียบสงบเย็นสบายนะฮะ ห้องน้ำนี่ก็ยกให้เลยนะครับ เนี่ย ได้สร้างไว้นะฮะ ได้สร้างไว้ เพื่อที่จะ สร้างต่อได้เลยนะฮะ สร้างต่อได้เลย ประปานะครับ มีแล้วนะครับ ใช้น้ำได้เลยนะครับ ลักษณะของแปลงที่ดินก็ล้อมรั้วไว้หมดแล้ว บรรยากาศมันก็จะแห้งแล้งสักนิดหนึ่งนะครับ ลักษณะแบบนี้ ที่ดินแปลงนี้นะ แปลงที่ดินนี้ก็จะเข้าหมู่บ้านอีกสองหมู่บ้านนะครับ ด้านท้ายของวิดีโอ ไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องน้ำเรื่องไฟต่อได้เลยนะครับ ประปานะครับของเราได้ เรียบร้อยแล้วนะครับประปาของเราก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย ที่ดินสวยงามนะครับ มาตกแต่ง ปลูกสวนทำพืชผักผลไม้ปลูกได้เลยนะครับที่ดิน ในแปลงนี้ดินดีแน่นอน อันนี้เป็นดินถมนะครับ คร่าวๆนี้คือดินถมนะครับ ขุดบ่อหนึ่งลูกนะครับไม่ลึกนะครับ โดยประมาณไม่เกิน สองเมตรห้าสิบนะครับเนี่ย ประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับ โครงสร้างของเรานะครับก็ยกให้เลยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ล้อมรั้วขุดบ่อถมที่นะครับ สร้างห้องน้ำนะครับก็ พร้อมโครงสร้างนะครับหมด เป็นแสนนะครับหมดเป็นแสนนะหมดเป็นแสนเลย ที่ดินแปลงนี้สองไร่เจ็ดแสนถือว่า ไม่แพงเลยนะครับ ราคานี้พร้อมราคาค่าหักโอนนะฮะ พร้อมราคาค่าหักโอน ใครจะมาอยู่ต่อสร้างต่อได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับลักษณะของแปลงที่ดินนะครับ ใครจะมาอยู่ต่อสร้างต่อได้เลยนะครับที่ดิน เพียงแค่ สองไร่นะครับสองไร่ ด้านข้างนะครับ ตลอดแนว นะครับเราเว้นระยะไว้ให้ปลูก ต้นมะม่วงพืชผักผลไม้ของท่านนะครับที่จะ เข้ามาใช้สอยนะครับปลูก ผักผลไม้นะครับอยู่ในตำบล ทะเลบกอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่ดินแปลงนี้ เพียงแค่สองไร่ราคาเจ็ดแสนบาท ผมสิ่งปลูกสร้างนะครับยกให้หมดเลย ถนนสามด้านนะครับถนนล้อมรอบเลยนะครับสามด้าน ลักษณะแบบนี้เลยนะครับยกให้หมดเลย ไม่ไกลเลยนะครับจากแปลงที่ดินไปอำเภอด่านช้างไปประเคือนกระเซี่ยว นะครับประมาณยี่สิบกิโลนะครับ อันนั้นคือบ่อเสมอนะครับเจาะออกนะครับกองแปลงข้างเคียง โอเคนะครับ